สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวโชโซเชียลนะฮะ พบกันครับวัน นี้นะฮะ กับบรรยากาศตอนเช้านะเสียงนกเสียงกา นะครับ จริงๆงวดที่แล้วนั้นก็ลง ไม่ได้ คิดว่าจะมีผู้ติดตามพอสมควรอยู่นะไม่ไม่คิดว่าจะมี มากมายขนาดนี้นะ ลงเล่นๆเฉยๆนะ ครับถ้ามีผู้ติดตามนี้ก็แอดก็มีกำลังใจนะที่จะ เอามาลงต่อ นะครับ เนี่ยบ้างครับถูกกันบ้างไหมเอ่ยนะที่ผ่านมานะฮะใครที่ถูกก็ดีใจด้วยนะฮะใครที่ไม่ถูกก็ แก้ตัวใหม่นะครับ ครับมาพบกันวันนี้ครับ กับฉบับวันอาทิตย์ที่ สองพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะฮะผังเลขนะฮะทางช่องจรัสหวยรวย Channel นะครับ เป็นแนวทางครับในการ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล นะฮะ ไม่แนะนำให้ซื้อ หวยผิดกฎหมายนะครับถ้าไม่จำเป็นนะครับ โอเคครับ ไปดูเลยครับ มีเลขอะไรบ้างครับ วันนี้ฮะ มีหวยอะไรบ้าง ดูสิ เฮ้ย มาแล้ว ได้อิทธิพลมาแล้วครับ จากดวงดาวเก้า นี่ครับวันนี้ นี่ครับ ครับ ดูดีๆครับมีรางวัล นี่ครับจันเมธีกาแฟดำครับ นี่ครับ ดวงใครดวงมันนะครับ ถ้าใครยังดูไม่คล่องหรือไม่ถนัดอะไรยังไงก็กลับไปดูเมื่อวันที่สิบหก ใหม่นะฮะแล้วก็มาวิเคราะห์อีกทีหนึ่ง เราจะรู้ว่าเลขอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ นี่ครับ มาแล้วครับ นี่ จานเสือน้อย ครับ ครับ ดูครับ แคปไม่ทันนะครับ แคปหน้าจอให้ทันนะครับ วันนี้อาจจะ เร็วหน่อยนะ ดูครับ นี่ครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะฮะ <laughs> ขอให้โชคดีนะครับผม เป็นแนวทางครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ทางช่องจรัสหวยรวย Channel ครับ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะฮะ จะได้มี กำลังใจไปเอางวดต่อๆไปมาลงให้ดูให้ชมกันอีกนะครับสวัสดีครับ